สวัสดีครับนักศึกษาครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็เป็นคลิปวิดีโอ นะครับของ บทที่เท่าไหร่แล้วนะครับ บทที่แปดทับสิบเอ็ดแล้วนะครับอีก คลิปวิดีโอนี้กับคลิปวิดีโอถัดไปก็จะจบบทแล้วนะครับ ดีใจไหมครับอ่าผมดีใจมากอีกแล้วนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ เราจะมาดูนะครับแบบฝึกหัดนะครับของปรากฏการณ์ดอปเพลอร์ซึ่ง ปรากฏการณ์ดอปเพลอร์คืออะไรนะครับเราก็มาพูดถึงเกี่ยวกับปรากฏการณ์นี้ในคลิปวิดีโอบทที่แปดทับเก้าและก็ทับสิบไปแล้วแล้วก็มีการแยกพิจารณาแต่ละกรณีนะครับอย่างละเอียดให้ดูในคลิปวิดีโอบทที่แปดทับสิบ แล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครยังไม่เข้าใจหรือว่ายังไม่รู้ว่าผมพูดอะไรนะครับกลับไปดูได้ในคลิปวิดีโอบทที่แปด ทับเก้าและแปดทับสิบได้นะครับสำหรับวิดีโอบทที่แปดทับสิบเอ็ดนะครับเราจะมาดูแบบฝึกหัดนะครับของปรากฏการณ์ดอปเพลอร์กันนะครับซึ่ง โจทย์ยาวมากนะครับ เดี๋ยวเราจะลองมาดูกันนะครับแล้วก็แยกทำทีละโจทย์กันละกันนะครับข้อที่หนึ่งนะครับ รถยนต์นะครับ รถยนต์ตำรวจนะครับคันหนึ่งเปิดเสียงหวอ นะครับ ไซเรนก็แล้วกันนะครับซึ่งเป็นคลื่น แบบสายนะครับด้วยความถี่เท่าไหร่ครับ F ก็คือ สี่ร้อย เฮิรตซ์อันนี้ก็คือเป็น F อะไรเลยครับ F ของ source นั่นเองกำหนดให้อัตราเร็วเสียงในอากาศมีค่าเท่ากับสามร้อยสี่สิบเมตรต่อวินาทีตรงนี้คืออะไรครับสามร้อยสี่สิบเมตรต่อวินาทีคืออะไร ก็คือ ตัวแปร อัตราเร็วเสียงในอากาศซึ่งจะชี้จากแหล่งกำเนิดไปหาอะไรเสมอครับทิศทางของมันไปหาผู้ฟังเสมอข้อที่หนึ่งถามหาความยาวคลื่นนะครับ F prime ของแหล่งกำเนิด นะครับ หากอะไรครับรถยนต์ ตำรวจหยุดนิ่งข้อหนึ่งเนี่ยนะครับความยาวคลื่นหาได้ง่ายมากๆเลยนะครับเพราะว่าหาได้จากอะไรเลยครับ V เท่ากับ F lambda ถ้ามันหยุดนิ่งเนี่ยความถี่ก็ต้องเป็นความถี่เดิมความถี่ของแหล่งกำเนิดเพราะฉะนั้น lambda เท่ากับ V ส่วน F ย้ายข้างนะครับ F V ก็คืออะไรนะครับโจทย์บอกก็คืออัตราเร็วของอะไรครับ ของเสียงในอากาศสามร้อยสี่สิบ F ก็คือความถี่ ของแหล่งกำเนิดใช่ไหมครับก็ได้เป็นสามร้อยสี่สิบส่วนอะไรครับ สี่ร้อยเฮิรตซ์ก็เท่ากับ ศูนย์จุดแปดห้า ศูนย์ เมตร นั่นเอง ทีนี้ ข้อสองนะครับเขาบอกว่าหากรถยนต์ ตำรวจเคลื่อนที่ด้วยความเร็ว วี เอส เท่ากับสี่สิบเมตรต่อวินาทีจงคำนวณหาความยาวคลื่น แลมดา ของ เสียงวอ บริเวณด้านหน้าและด้านหลังของรถก็คือหาอะไรครับ lambda เป็นไงครับ lambda ด้านหน้า แล้วก็ lambda ด้านหลัง ซึ่งเรารู้แล้วว่าจากความสัมพันธ์ก็คือ lambda เท่ากับเท่าไหร่นะครับ lambda คูณกับหนึ่ง บวกหรือลบนะครับ ถ้าด้านหน้าก็คือมันจะความยาวลดลงก็คือ v อะไรครับ vs ส่วน v นะครับ ด้านหลังก็คือ lambda prime ก็เท่ากับเท่าไหร่ครับ lambda คูณกับหนึ่ง มันเพิ่มขึ้นใช่ไหมด้านหลังก็เป็น vs ส่วน v แทนค่า lambda ก็คือเท่าไหร่ครับ ศูนย์จุดแปดห้า หนึ่ง บวกอะไรครับ vs ก็คือ สี่อันนี้เป็นบวกหรือลบ ลบ สี่สิบ ส่วน v ก็คือ สามร้อยสี่สิบ ใช่ไหมครับ คิดออกมาจะได้เท่ากับ ศูนย์จุดเจ็ดห้า เมตร นี่คือ lambda ด้านอะไรครับ ด้านหน้า ให้ถ่ายครับ ด้านหลังจะมากกว่า ศูนย์จุดเจ็ดห้า หรือน้อยกว่า ศูนย์จุดเจ็ดห้า ด้านหลัง lambda จะมากกว่า เพราะฉะนั้นค่าที่ออกมาจะต้องมากกว่า ศูนย์จุดเจ็ดห้า แน่นอน ลองแทนค่าดูนะครับ ศูนย์จุดแปดห้า หนึ่ง บวกกับอะไรครับ สี่สิบ ส่วน สามร้อยสี่สิบ เห็นไหมครับ มันบวกกันค่าเลยมากกว่า คูณกันเอาแล้วจะได้ครับ ศูนย์จุด เก้าห้า ศูนย์ เมตร นี่คือ lambda ด้านอะไรครับ ด้านหลัง ถ้าเปรียบเทียบกันแล้วใช่ไหมครับ เราจะได้ว่าอะไรครับ ถ้าแหล่งกำเนิดหยุดนิ่งเมื่อเทียบกับคนจะมีค่าอยู่ตรงกลาง นะครับ ถ้าวัตถุเคลื่อน ถ้าแหล่งกำเนิดเคลื่อนที่นะครับ ความยาวคลื่นด้านหน้าจะน้อยใช่ไหมครับ ความยาวคลื่นด้านหลังจะมากที่สุด ความยาวคลื่นของคลื่นที่หยุดนิ่งปกติก็จะมีค่า เป็นไงครับ อยู่ระหว่างกลาง ซึ่งมีค่าคำนวณหาได้จาก v เท่ากับ f lambda โดยปกตินั่นเอง โอเคนะครับ ทีนี้ข้อสามครับ จงคำนวณหาความถี่ของเสียงที่ผู้ฟังได้ยิน กรณีไหนครับ กรณีที่สามก็คือหากอะไรครับ หากผู้ฟังหยุดนิ่ง ตำรวจเป็นไงครับ เคลื่อนที่ออกห่างจากผู้ฟังด้วยความเร็ว วี เอส เท่ากับ สี่สิบ เมตรต่อ วินาที จงคำนวณหาความถี่ f prime ตรงนี้ไปอยู่ตรงนี้นะครับ ของ f prime หรือว่าใน ที่เราเรียนในครั้งที่แล้วก็เป็น f อะไรครับ f o นะครับ ของผู้ของเสียงที่ผู้ฟังได้ยินนะครับ โดยที่ผู้ฟังนะครับ อันนี้มันต้อง อยู่ตรงนี้นะครับ เนาะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ข้อนี้ก็คือผู้ฟังหยุดนิ่ง ตำรวจเคลื่อนที่ ออกห่าง นะครับ ผู้ฟังหยุดนิ่งนะครับ นี่คือผู้ฟัง หยุดนิ่ง รถตำรวจเป็นไงครับ เคลื่อนที่เป็นไง เคลื่อนที่ออกห่างนะครับ ซึ่งผู้ฟังโอ้ยนะครับ ผมขอเลื่อนหน้าตัวเองนะครับ ไปไว้ ตรงนี้ก็แล้วกันนะครับ ถ้าผู้ ข้อนี้ก็คือผู้ฟังหยุดนิ่ง วี โอ เป็นศูนย์ แหล่งกำเนิดเคลื่อนที่ออกห่าง วี เอส เป็น สี่สิบ นี่คือ วี เอส เท่ากับ สี่สิบ เมตรต่อวินาที โอเคไหมครับ วี โอ เท่ากับ ศูนย์ สิ่งที่เรารู้ก็คืออะไรครับ V เฉยๆนะครับ เท่ากับ สามร้อย เท่าไหร่นะ สี่สิบ เมตรต่อวินาทีเนี่ย ชี้จากแหล่งกำเนิดไปหาผู้ฟังเสมอ เพราะฉะนั้นจากอะไรครับ F O ส่วน F S เท่ากับเท่าไหร่นะครับ เท่ากับอะไรครับ V บวกลบ V O ส่วน V บวกลบ V S ใช่ไหมครับ ก็แทนค่า V ก็คือ สามร้อยสี่สิบ ข้างบนข้างล่างนะครับ คู่แรก V กับ V O V O เป็นศูนย์บวกลบไม่สนใจ ข้างหลังคู่ล่างนะครับ คู่ล่างก็คือจะ V กับ V S V ชี้ไปทางซ้าย V S ชี้ไปทางอะไรครับ V S ชี้ไปทางไหน ชี้ไปทางขวา เพราะฉะนั้นทิศทางเป็นไงครับ ตรงกันข้ามกันใช้เครื่องหมายบวกนะครับ บวกเท่าไหร่ครับ บวก สี่สิบ ก็ได้เป็น สามร้อยสี่สิบ ส่วน สามร้อยแปดสิบ นะครับ เนาะ F S เพราะฉะนั้น F ศูนย์ ก็เท่ากับ สามร้อยสี่สิบ ส่วน สามร้อยแปดสิบ คูณกับ F S แหล่งกำเนิดเสียงนะครับของรถเท่ากับเท่าไหร่นะครับ โจทย์บอกไหมเนี่ยครับ F S เท่ากับ สี่ร้อย เฮิรตซ์นะครับ ก็คูณนะครับ สี่ร้อย นะครับ ย้าย F S ขึ้นมาคูณนะครับ นี้ก็เท่ากับเท่าไหร่ครับ สามร้อยห้าสิบแปด เฮิรตซ์ โอ้ยนะครับ สูงกว่าหรือน้อยกว่าครับ น้อยกว่าเห็นไหมครับ ความถี่น้อยกว่า เพราะว่าเหมือนในวิดีโอเนาะ แหล่งกำเนิดเคลื่อนที่ห่างออกไป ความถี่ก็เลยเป็นไงครับ ก็เลยน้อยลงนั่นเอง ได้ยินเสียงทุ้มใช่ไหมครับ เนาะ ข้อสี่ ลองอ่านโจทย์ลองฝึกทำดูไหมครับ เนาะ ข้อสี่ ลองอ่านโจทย์ลองฝึกทำดูนะครับ ก็คืออะไรครับเนี่ย หากรถยนต์ตำรวจหยุดนิ่งบ้างนะครับ V อะไรครับ V วี เอส เป็นศูนย์นะครับ ผู้ฟังขี่รถจักรยานนะครับ ยนต์เข้าหารถตำรวจด้วยอัตราเร็วนะครับ วี แอล ตรงนี้นะ เท่ากับ สามสิบ นะครับ เลื่อนลงมาตรงนี้นะครับ เท่ากับ สามสิบ นะครับ จงหาความถี่ F S F prime หรือ F O ของเสียงที่ผู้ฟังได้ยิน โอเคไหมครับ ข้อนี้ก็คืออะไรครับ รถตำรวจเป็นไง รถตำรวจอยู่นิ่งนะครับ วี เอส เป็นศูนย์ แล้วเป็นไงครับ คนเนี่ยเป็นไงครับ นั่งนะครับ มอเตอร์ไซค์นะครับ รถจักรยานนะครับ วิ่งเข้าหาใช่ไหม จำไม่ได้ อ่า เป็นไงครับเนี่ย ขี่จักรยานยนต์วิ่งเข้าหานะครับ ถ้า ครับวิ่งเข้าหาก็ต้องอันนี้ก็เป็น วี โอ นะครับเนาะด้วยอัตราเร็วเท่าไหร่นะ สามสิบ ใช่ไหมครับ เขาเขียน วี แอล เป็น V listener หรือที่จริงก็คือ วี โอ นั่นเองใช่ไหมครับ V observer ก็คือเท่าไหร่นะ อีกรอบ สามสิบ นะครับ เมตรต่อวินาที แล้วก็มีอีกสิ่งหนึ่งที่ชี้จาก แหล่งกำเนิดไปหาผู้ฟังเสมอก็คืออะไรครับคลื่นเสียงก็คือ V เท่ากับ สามร้อยสี่สิบ เมตรต่อวินาทีนะครับ ชี้จากแหล่งกำเนิดไปหาผู้ฟังเสมอ นะครับ ข้อนี้นะครับ ลองตั้งสมการนะครับ ลองทำดูนะครับ กด pause ไว้นะครับ ใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม นาทีนะครับ ไม่ยากข้อนี้ แต่สิ่งที่เรารู้เลยก็คือความถี่จะมากขึ้นหรือน้อยลงครับ จะมากขึ้นแน่นอนนะครับ เพราะว่าเขาเคลื่อนที่เข้าหาแหล่งกำเนิดเนาะ โอเคนะครับ เอฟ โอ ส่วน เอฟ เอส นะครับ ถ้าลองทำดูแล้วนะครับ มามาดูกัน V บวกลบ วี แอล วี โอ ส่วน V บวกลบ วี เอส นะครับ คู่แรกนะครับ คู่ของอะไรดีครับ ของ V กับ วี โอ V ชี้ไปทางขวา อ่า V ชี้ไปทางซ้าย วี โอ ชี้ไปทางขวา ส่วนทางกัน เพราะฉะนั้นก็เป็นไงครับ เครื่องหมายก็เลยเป็นเครื่องหมาย บวก ใช่ไหมครับ บวก วี โอ วี โอ คืออะไรครับ วี โอ คือ สามสิบ ส่วนด้วย สามร้อยสี่สิบ บวกลบอะไรครับ วี เอส เป็นศูนย์นะ ศูนย์เมตรต่อวินาทีก็เป็นศูนย์ไม่สนใจนะครับ สามร้อย เจ็ดสิบ ส่วน สามร้อยสี่สิบ นะครับ เพราะฉะนั้น เอฟ ศูนย์ ก็เท่ากับเท่าไหร่ครับ ย้าย เอฟ เอส ขึ้นมาคูณ เอฟ เอส คือ สี่ร้อย คูณ สามร้อย เจ็ดสิบ ส่วน สามร้อยสี่สิบ นะครับ เห็นไหมครับ มันจะมากกว่า สี่ร้อย ก็คือได้ สี่ร้อยสามสิบห้า เฮิรตซ์นั่นเอง ซึ่งตรงนี้ก็คือความถี่จะมากกว่าเพราะเขาวิ่งเข้าหาแหล่งกำเนิดเนาะ โอเคนะครับ ข้อห้าลองฝึกทำดูสิครับ ข้อห้าโจทย์เขาว่ายังไงครับ ข้อห้า บนถนนนะครับ ทางตรงเส้นหนึ่งตำรวจนะครับ เคลื่อนที่ออกห่างจาก ผู้ฟังด้วยอะไรครับ ความเร็ว ห้าสิบ เมตร ต่อวินาทีเทียบกับอากาศ และผู้ฟังขี่จักรยานยนต์ตามนะครับ อันนี้ตามนะครับ จะตามรถตำรวจไปดูเหตุการณ์อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ด้วยอัตราเร็ว สามสิบห้า เมตร ต่อวินาทีนะครับ เทียบกับอากาศจงหาความถี่ F นะครับ ที่ผู้ฟังได้ยิน ลองทำดูสิครับข้อนี้ ตำรวจวิ่งด้วยอัตราเร็ว ห้าสิบ นะครับ แล้วก็รถ ผู้ฟังขี่จักรยานยนต์นะครับ ตาม รถตำรวจนะครับ ด้วยอัตราเร็ว สามสิบห้า นะครับ ก็คือเป็นพวกสอใส่เกือกหรือเปล่าครับ อยากรู้ว่าเกิดเหตุการณ์อะไรนะครับ เนาะ อันนี้นะครับ รถตำรวจนะครับ วิ่งนะครับด้วยอัตราเร็ว v v ของ source เท่ากับห้าสิบเมตรต่อวินาทีนะครับ ปล่อยเสียงสัญญาณนะครับแล้วก็คนเป็นไงครับคนซอสใส่เกลือของเรานะครับก็อยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับก็เลยปั่น อาขี่มอเตอร์ไซค์นะครับ วี โอ เท่ากับสามสิบห้าเมตรต่อวินาทีนะครับวิ่งไปทางขวาเหมือนกันเพราะเขาตามกันอยู่ใช่ไหมครับ แล้วก็ เป็นไงครับ คลื่นเสียงก็ชี้จากไหนครับ V เท่ากับสามร้อยสี่สิบเมตรต่อวินาทีชี้จากแหล่งกำเนิดไปหาผู้ฟังเสมอ ครับข้อนี้กด pause ไว้นะครับลองทำดูนะครับผมวาดรูปให้ดูแล้วนะครับที่จริงผมไม่ควรจะวาดรูปให้แล้วลองควรจะลองทำดูเองบ้างนะครับ ถ้าลองทำดูแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะ มาดูกันนะครับข้อนี้ก็คืออะไรครับ F O ส่วน F S เท่ากับอะไรครับ เท่ากับอะไรเอ่ย เท่ากับอะไรครับ V บวกลบ V O ส่วน V บวกลบ V S อ่า ซึ่งคู่แรกก็คืออะไรครับ V กับ V O V กับ V O เป็นไงครับทิศทางเป็นไงครับ V O ชี้ไปทางขวา V ชี้ไปทางซ้ายทิศทางสวนทางกันเพราะฉะนั้นแทนค่าสามร้อยสี่สิบสวนทางกันก็เลยเป็นบวก V O ก็เลยเป็นสามสิบห้า ใช่ไหมครับส่วนข้างล่างเป็นอะไรครับ V บวกลบ V S V คือสามร้อยสี่สิบ บวกลบ V S คู่ข้างล่างก็คืออะไรครับ V กับ V S V ชี้ไปทางซ้าย V S ชี้ไปทางขวาส่วนทางกันอีกก็ บวกกันอีกครับบวกอะไรครับ ห้าสิบเพราะฉะนั้นแล้วก็จะได้เป็นสามร้อยเจ็ดสิบห้าส่วนสามร้อยเก้าสิบ นั่นเองใช่ไหมครับ ซึ่ง เพราะฉะนั้นจะได้ว่า เอฟ โอ ก็เท่ากับอะไรครับสี่ร้อยย้าย เอฟ เอส ขึ้นมาคูณซึ่ง เอฟ เอส เป็นแหล่งกำเนิดเสียงมีความถี่สี่ร้อยเฮิรตซ์คูณสามร้อยเจ็ดสิบห้าส่วนสามร้อยเก้าสิบห้าคำตอบที่ได้ก็จะได้สามร้อย แปดสิบห้า เฮิรตซ์นั่นเองนะครับตัวอย่างนี้ครอบคลุมมากเลยนะครับพวกเราถ้าใครยังทำไม่ได้นะครับให้กลับไปอ่านโจทย์แล้วก็ลองฝึกทำในแต่ละเคสดูนะครับถ้าทำข้อนี้โจทย์ข้อนี้ได้นะครับคิดว่าเรื่องนี้นะครับน่าจะมีปัญหาสำหรับพวกเรานะครับเนาะ โอเคนะครับถ้ามีอะไรสงสัยก็ถามมาที่กลุ่ม ไลน์ หรือว่า อะไรครับ Google Form ได้ตลอดนะครับ ข้อนี้นะครับ ก็เป็นปรากฏการณ์ดอปเพลอร์เหมือนกันครับแต่เป็นดอปเพลอร์ที่เกิดจากเสียงสะท้อนนะครับ นั่นเองนะครับก็คือส้อมเสียงนะครับความถี่ สี่ร้อยสี่สิบ เฮิรตซ์นะครับเคลื่อนที่เข้าหาผนังกำแพงด้วยอัตราเร็ว สี่ เมตรต่อวินาที จงหาจำนวนบีทที่ปรากฏ แก่ผู้สังเกต ระหว่างอะไรครับคลื่นเสียงที่วิ่งเข้าหากับ อะไรครับเสียงกับการสะท้อน คลื่นเสียงที่สะท้อนกลับนะครับผ่านกำแพงนั้นหากความเร็วเสียงครับ มีค่าเท่ากับ สามร้อยสามสิบ เมตรต่อวินาที ข้อนี้เนี่ยครับลักษณะของมันเนี่ยมีกำแพงครับ แล้วก็มีคนนะครับถือส้อมเสียงอยู่นะครับด้วยมีความถี่เท่ากับ สี่ร้อยสี่สิบ เฮิรตซ์นะครับ แล้วเขาก็เคลื่อนที่เข้าหากำแพงนะครับด้วยอัตราเร็วนะครับ สี่ เมตรต่อวินาทีนะครับเขาให้หาความจำนวนความถี่บีทหรือว่าความถี่ที่เขาจะได้คนเนี่ยครับที่ถือส้อมเสียงเนี่ยแล้ววิ่งเข้ามาเนี่ยจะได้ยินนะครับว่าจะมีความถี่บีท n เท่ากับเท่าไหร่นะครับ เป็นเสียงที่วิ่งเข้าไปกับอะไรครับเสียงที่เป็นไงครับมันเคลื่อนที่เข้ามาเนาะแล้วมันเป็นไงครับมันก็สะท้อนกลับออกมา ความถี่ตรงนี้ครับเป็นความถี่ความถี่ของเสียงสะท้อนต้องเป็นความถี่ซึ่งมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ด้วยครับ สี่ร้อยสี่สิบ เฮิรตซ์ที่สะท้อนกลับออกไปด้วยนั่นเองนะครับโดยอ่าเป็นไงครับแหล่งกำเนิดเขาเคลื่อนที่หรือเปล่าโดยนะครับข้อนี้นะครับก็เป็นเสมือนว่านะครับความถี่ที่หนึ่งก็คือเป็นความถี่ที่เป็นไงครับเป็นไงครับเป็นความถี่ที่ผู้สังเกตนะครับคลื่นที่วิ่งเข้าหานะครับซึ่งคลื่นที่วิ่งเข้าหาเนี่ยครับเป็นความถี่ที่มากับคนนะครับก็คือ สี่ร้อยสี่สิบ เฮิรตซ์นะครับให้เป็น เอฟ หนึ่ง ก็แล้วกันเราต้องหา เอฟ สอง นะครับให้ได้นะครับ เอฟ สอง จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับหมายความว่า เอฟ สอง ก็คือเป็นที่จริงตัวนี้เป็น F เป็นความถี่ที่สั่นสะท้อนออกนะครับแล้วก็ เอฟ สอง เนี่ยจะเป็นความถี่ที่เป็นไงครับผู้ฟังที่กำลังเคลื่อนที่เข้าหาด้วยอัตราเร็วเท่าไหร่ครับ สี่ เมตรต่อวินาทีเนี่ยจะได้ยินนะครับมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ข้อนี้ก็เปรียบเสมือนว่าแหล่งกำเนิดเป็นไงครับแหล่งกำเนิดอยู่นิ่งอยู่บนกำแพงใช่ไหมครับ วี เอส นะครับเท่ากับศูนย์นะครับแล้วก็นะครับมีความถี่ สี่ร้อยสี่สิบ เฮิรตซ์นะครับแล้วคนเนี่ยนะครับ วี โอ เป็นไงครับเคลื่อนที่เข้ามาด้วยอัตราเร็ว สี่ เมตรต่อวินาทีนะครับเนาะโจทย์ข้อนี้จะหา วี เอฟ สอง ก็หาได้จาก เอฟ สอง ส่วนอะไรครับ V เอฟ สอง ส่วน F อะไรครับ เอฟ เอส ซึ่งตัวนี้ครับนี่คือ เอฟ เอส ของกรณีนี้ซึ่งเป็นกำแพงซึ่งอยู่นิ่งเฉยๆแล้วก็ปล่อยคลื่นออกมาซึ่งเป็นคลื่นสะท้อนนะครับด้วยความถี่เท่าเดิมคือ สี่ร้อยสี่สิบ เฮิรตซ์นะครับก็จะเป็น V ลบ วี โอ ส่วน V บวกลบ วี เอส นะครับซึ่ง V ก็คือ เท่าไหร่ครับ สามร้อยสามสิบสอง วี โอ เป็นบวกหรือเป็นลบดีครับ แหล่งกำเนิดเนี่ยชี้ไปทางซ้ายใช่ไหมครับ วี โอ ชี้ไปทางขวา ฉะนั้นก็เป็นบวกสี่ นะครับ บวกลบ วี เอส เป็น ศูนย์ นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเราก็จะได้เท่าไหร่ครับ สามร้อยสามสิบหก ส่วน สามร้อยสามสิบสอง เพราะฉะนั้น เอฟ สอง ก็เท่ากับเท่าไหร่ครับ เท่าไหร่ครับ ก็จะเป็น สามสามหก ส่วน สามสามสอง คูณกับ เอฟ เอส ซึ่งเท่ากับ สี่ร้อยสี่สิบ เอฟ เอส คือตรงนี้นะครับ สี่ร้อยสี่สิบ เพราะฉะนั้นคำตอบก็เลยได้เท่ากับ สี่สี่ห้าจุดสามศูนย์ นะครับ เฮิรตซ์ นั่นเอง โอเคไหมครับ เนาะ ถ้า ต่อจากนี้นะครับ เราก็จะหาอะไรครับ ความถี่บีดได้แล้ว n ก็เลยเท่ากับอะไรครับ delta f ซึ่งเท่ากับอะไรครับ เอฟ สอง ลบ เอฟ หนึ่ง ก็คือความถี่ที่คนเคลื่อนที่ไปกับแหล่งกำเนิด ก็ได้ยินความถี่นั้นก็คือ สี่ร้อยสี่สิบ ลบกับความถี่ที่เป็นไงครับ ที่เกิดจากเสียงสะท้อนมา แล้วคนเคลื่อนที่เข้าไป แล้วได้ยินความถี่เท่ากับ สี่ร้อยสี่สิบห้า เพราะฉะนั้นลบกันแล้วก็เท่ากับ ห้าจุดสามศูนย์ เฮิรตซ์ นี่คือความถี่บีดที่ได้ยิน นั่นเอง โอเคนะครับ หากมีอะไรสงสัยนะครับ ถามมาได้ที่กลุ่มไลน์เหมือนเดิมนะครับ ข้อนี้ค่อนข้างที่จะต้องใช้ ต้องคิดคำนวณนิดหนึ่งนะครับ เนาะ ถ้าไม่มีอะไรแล้วนะครับ ข้อนี้นะครับ ก็เป็นข้อสุดท้าย เป็นตัวอย่างสุดท้ายของโจทย์เรื่อง ดอปเพลอร์ แล้วนะครับ เราไปทำโจทย์เพิ่มเติมนะครับ ในการบ้านได้นะครับ แล้วก็หากมีอะไรสงสัยก็ถามในกลุ่ม ไลน์ หรือว่าถามใน Google Form นะครับ โอเคนะครับ เรื่องถัดมานะครับ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังคร่าวๆเกี่ยวกับคลื่นกระแทกนะครับ ว่าคลื่นกระแทกเนี่ยคืออะไรนะครับ แล้วมีประโยชน์หรือมีโทษยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันในคลิปวิดีโอถัดไปนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็ไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ